สวัสดีครับ วันนี้เซปะกับพี่ดีเซลไปไหนนะ ไปวัดภูมโนรมย์ ขึ้นไปบนวัดเนี่ยต้องขึ้นรถโดยสารไปนะ เขาจะจัดเตรียมไว้ให้แล้ว เขาไม่ให้ขึ้นรถส่วนตัว
ก็มันจะ
จะอะไร
มันจะไหลลงไปแล้วก็ความลื่น
เหรอ
ขึ้นไปต่อแล้วก็
ถึงแล้วนี่ไงถึงแล้ว ถึงแล้วก็เดินขึ้นไปอีกใช่ไหม เดินขึ้นไปนานไหมเซฟ
ใช่แล้ว
เดินขึ้นไปกราบพระพระใหญ่ก่อนนะเนี่ย
นั่นไงตาใหญ่มากเลย
เดินขึ้นไปกราบพระ มันมีจุดชมวิวข้างบนด้วยนะ แต่ไม่ได้ขึ้นไปนะ มันกลัวลื่นฝนมันตก แล้วเราก็เดินกลับลงมาไปขอพร
พญานาค
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก
อยู่บ้านเซฟวาดแต่พญานาคนะ อยากให้เซฟมาเห็นนี่ไงก็เลยพาเซฟะมา
แล้วก็ผมดีใจมากเลย ที่ได้มา
แล้วหนูทำอะไรเนี่ยทำท่าอะไร
พญานาค
พญานาคกำลังทำอะไร
กินกัน
โอ้โหต่อสู้กันเหรอ
ไม่ทายตัวนี้เลย
เขาก็มีผ้าแดงให้นะ ผ้าแดงเอาไว้ขอพร บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย เงียบสงบนะ คนไม่เยอะไอเซฟกำลังทำอะไรดูอะไรอยู่ในสระ
ดูพญานาค
มีเหรอ มีกี่ตัวอยู่ในสระ
10 ตัว
ถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้าน